สวัสดีค่ะ ประโยคนี้นะคะ They asked me come back later มันผิดยังไงอะคะประโยคนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคที่เราเรียกว่า indirect order indirect order นะคะ ประโยคคำสั่งแบบที่เป็น indirect อะพูดอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ประโยคคำสั่งในภาษาอังกฤษเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยกริยา come back later come back later แต่ประโยคนี้มันเป็นประโยคที่มีคนมาสั่งกรรม ประธาน สั่งกรรม ประธานสั่งกรรม ประโยคด้านหลังให้ทำอะไร ประธานสั่งกรรมให้ทำอะไร เพราะฉะนั้นจะต้องมีคำเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างประธานที่สั่งกรรมกับสิ่งที่กรรมจะต้องทำคำที่เอามาเชื่อมความสัมพันธ์นั้นก็คือ to They asked me to come back later. They asked me to come back later นะคะ ใส่ to ลงไปหนึ่งตัว จบถูกต้องเลย